สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์สำรวจทะเลทรายศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ Primo Gems เท่าไหร่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า อันดับแรกครับแน่นอนครับก็จะต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทีมสำรวจหรือ Explorer Master มากครับผมก็รอบนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับข้อมูลจากคุณเซต้าอีกแล้วนะครับผมเช่นเดิมนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับข้อมูลนะแล้วก็สมาชิกทีมสำรวจทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นสายสำรวจนะครับสนใจที่จะเข้าร่วม Event Explorer Master นะครับตอนนี้ก็ยังดำเนินอยู่นะครับผมสามารถมาเข้าร่วมได้นะครับ แน่นอนครับถ้าว่าด้วยเรื่องการสำรวจนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะหนีไม่พ้นเลยก็คือกล่องนั่นเองนะครับซึ่งกล่องทั้งหมดนะครับใน patch ทะเลทรายนี้นะครับจะได้ Primo Gems ทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ Primo Gems กันเลยนะครับผมโดยแบ่งออกเป็นกล่องวิหารนะครับสองกล่องนะครับกล่องวิหารเนี่ยก็จะได้นะครับจากในส่วนของวิหารนะครับโดยใน patch นี้นะครับเราจะสามารถบูชาเสาของเทพไม้ได้เพิ่มสองเลเวลแล้วเราก็จะได้กุญแจมาสองอันด้วยกันนะครับซึ่งกุญแจสองอันนี้ก็จะสามารถไขเข้าไปเปิดกล่องที่อยู่ในวิหารได้นะครับก็จะได้กล่องละสี่สิบ Primo Gems นะครับจำนวนสองกล่องก็จะเป็นแปดสิบ Primo Gems นะครับผมถัดไปก็จะเป็นกล่องใหญ่นะครับสิบสามกล่องหนึ่งร้อยสามสิบ Primo Gems กล่องเฟอร์ยี่สิบเจ็ดกล่องหนึ่งร้อยสามสิบห้า Primo Gems ครับแล้วก็จะมีกล่องพิเศษสิบกล่องกล่องทองยี่สิบห้ากล่องกล่องกลางหกสิบเอ็ดกล่องและจะเห็นได้ว่ากล่องเล็กนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองกล่องนะครับผมจะได้ทั้งสิ้นสามร้อยหกสิบสี่ Primo Gems กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งปริมาณกล่องดังกล่าวทั้งหมดนี้นะครับอ้างอิงนะครับตาม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นกล่องทั้งหมดในแมปทะเลทรายนะครับถัดไปครับก็จะเป็นพายนะครับหรือว่ากราฟนะครับผมที่แสดงปริมาณ Primo Gems ที่มาจากแหล่งต่างๆนะครับผมโดยกล่องที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ถือเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมจากปริมาณ Primo Gems ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะแบ่งเป็น Quest ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเสาวาร์ปนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ dungeon ใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระบบแนะนำ Mechanics ใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถัดไปนะครับผมจากเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้นะครับมาดูเป็นปริมาณ Primo Gems สุทธิกันบ้างนะครับผมโดยแนะนำเนี่ยจะได้ทั้งสิ้น ยี่สิบสอง Primo Gem ครับ dungeon อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Primo Gems ครับผมแล้วก็เสาวาร์ปนะก็จะเป็นการปลดเสาแล้วก็การบูชาเสาของ Dendro Archon ด้วยนะครับจะได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ Primo Gems นะครับความสำเร็จนะครับผมอยู่ที่ สามร้อย Primo Gems นะครับผมโดยจะเริ่มนับตั้งแต่สำรวจ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ Quest นะครับทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบ Primo Gems ครับผมโดย Quest นี้นะครับจะเป็น Quest ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการสำรวจ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไม่ใช่ Quest ทั้งหมดนะแล้วก็กล่องนะครับผมที่ได้นำเสนอไปในตอนแรกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับผมถัดไปก็จะเป็นสรุปทั้งหมดนะครับผมโดยเราจะได้ทั้งสิ้น สองพั พันแปดร้อยสิบเอ็ด Primo Gems กันเลยนะครับผม แล้วก็บวกกับเจ้าตัว Intertwine Fate อีก สอง เม็ดด้วยกันนะครับผม จากการที่อัปเดต สามจุดหนึ่ง ครับ ทำให้เราสามารถที่จะมอบเจ้าตัว Dendro Sigil ให้กับต้นไม้ยักษ์ได้นะครับผม เพิ่มเติมให้กับต้นไม้ยักษ์ได้นะครับ ก็จะได้ตัว Intertwine Fate หรือเม็ดกาชาสีชมพู สอง เม็ดด้วยกันนะครับผม อ้อ แล้วก็อย่าลืมว่านี่เป็นเพชรที่ได้จากการสำรวจ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับผม สำหรับคำนวณเพชรใน patch สามจุดหนึ่ง
ที่ไม่รวมการสำรวจ
อยู่ทางด้านขวามือแล้วครับผม สามารถนำไปบวกได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอเพชรใน patch สามจุดหนึ่ง เนี่ยก็สามารถกดด้านขวาได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะ บ๊ายบายจ้า